วิธีดูไทม์ไลน์ว่าเรา ออกไปที่ไหนมาบ้างนะ เข้าไปที่ Setting เราก็เลือก Private นะ หลังจากนั้นเลือก Location Service แล้วก็มาที่ System Service เราก็ลงไปที่ อันเนี้ยนะ Significant Location ถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะสแกนหน้าเรา หรืออาจจะมีกดรหัสอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบอันเนี้ยเราอยู่ที่บ้าน มันก็ขึ้นเวลา ตอนนี้เราไปไหนมาบ้างนะ ถ้าในกรุงเทพเราไปไหนบ้าง เขาก็จะมีบอกละเอียดนะ ว่าเราไปที่ไหนวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรอะไรเงี้ยนะ เนี่ยนะเขาก็จะมีบอกละเอียด อันนี้สำหรับฟังก์ชันภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยท่านผู้ชมก็ไปดู ของช่องคนอื่นๆได้ คลิปความรู้สั้นๆก็มีเท่านี้นะท่านผู้ชม บ๊ายบาย